วันนี้นะครับเราจะมาหาเห็ดกันนะครับ มีพรานมือฉมังนะครับพรานล่าเห็ด พามานะครับ นู่นครับอยู่ข้างในนู่นนะครับ พี่สายยันของเรานะครับ ช่วงหน้าไข่มดแดงผมก็มากับพี่เขานะครับ นี่นะครับ อันนี้คือปรมาจารย์แห่งการล่าเห็ดนะครับ
บอกว่า
<laughs>
ดูด้วยตรงนั้นอ่ะ
ครับผม
เหมือนหน้าลิง
เนี่ยมันเห็ดอะไรก็ไม่รู้อะ นี่นะครับ โฉมหน้าของ ปรมาจารย์ล่าเห็ดนะครับ ได้เยอะไหมครับพี่
โอ้ได้เต็มถุงเลย
เต็มถุงเลยอะไรไม่รู้ใช่ไหม <laughs> ขวดน้ำใช่ไหม
ขวดน้ำ
เนี่ยดูดิเห็ดอะไรเนี่ย
กินไม่ได้
มันกินไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยเห็นเห็ดแบบนี้เต็มเลย นี่นะครับ พี่เขาได้เต็มเลยครับดูในถุงครับเพียบเลยนะครับ มีขวดน้ำนะครับ
เดี๋ยวก็เจอ ยังไม่เห็นรอยเขาจิ้มเลย
ส่วนอันนี้ผมนะครับ
เนี่ยบริเวณที่ห้ามอยู่
นี่ครับอันนี้คือมาหาเห็ดหรือมาเดินสวนเดินห้างหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่งตัวแบบชิลมากนะเข้าป่าเลย ขณะนี้ เราได้มาอยู่กันในป่าดงดิบนะครับ เพื่อ มาหาเห็ดนะครับ เห็ดโคนนะครับและเห็ด ไข่เหลืองนะครับ โดยพานนำทาง ชื่อ พี่สายัน
ตามยังไม่เจอทุกอย่าง
<laughs> นี่นะครับ ดูสิ่งที่พี่เขาถือนะครับ เต็มเลยนะครับ ถุงกับขวดน้ำ โอ้อันนี้เราพบสัตว์ประหลาดนะครับ เป็นมังกรนะครับ โอ้ยมดกัด หลาย อันนี้เป็นป่าโล่งนะครับ ไปเดินทางกันต่อครับผม นี่นะครับ เราเจอเห็ดไข่เหลืองนะครับโอ้โห
เจอแล้วเห็นไหมไปเห็นไหม
นี่นะครับ
เจอแล้ว
เจอแล้วนะครับผ่านนำทางนะครับหลังจากที่เราเดินกันมาจนไข่เหนียวนะครับ
ผ่านว่าจะเดินผ่านมองมายัง
ในที่สุดเราก็เจอนะครับอ้าว
เห็นไหมมันออกอยู่นี่
ได้แล้วลืมกดนะครับเมื่อกี้เราได้ใช่ไหมครับ โอ้ลืมกดเสียงเป็ดเดี๋ยวเอาใหม่
เดี๋ยวพี่พาเดินรอบนึงออกมาเลยนี่แหละเห็ดสีเหลืองที่ได้ไอ้หนุ่ย
นะครับสภาพเข้าป่ามันต้องอย่างนี้นะครับ
เดินแบบเรานี่เราเดินทั่ว
เราเดินทั่ว
มีโอกาสเจอแจ็คพอต
นี่นะครับวันนี้เราได้เห็ดไข่เหลืองประมาณ10 กว่าโลแล้วนะครับ
เดินนะ
ใช่ <laughs> เนี่ยก็ขึ้นเต็มเลยเนี่ยแต่มันเห็ดอะไรก็ไม่รู้ วันนี้นะครับเราได้ประมาณ10 กิโลได้แล้วนะครับ เดินนะครับ <laughs> ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมทุกคน อันนี้เราค้นพบสายน้ำใหม่นะครับน้ำตกนะครับ นี่
รอยเขาเขียนใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับผ่านนี่พี่เนี่ย สีเหลืองใช่ไหมเนี่ย
มัน
แต่เน่าแล้ว
เน่าแล้ว
เราจะมาดูเห็ด ไข่เหลืองต่อนะครับ
ก็เห็ดดิน
เนี่ยอันนี้ก็ใช่มั้งเนี่ย ดอกเบลเลอร์เลย แต่เหี่ยวไปแล้ว
รถเราจอดอย่างนี้เลยเหรอ
จะหรือว่าจะเอาไป
จอดไว้ก็ได้แล้วก็ต้องเดิน
เดินไปดีกว่านะเอาจอดไว้เนี่ยเนาะ
พอแล้วใช่ไหม
ล็อกด้วยเหรอ
ล็อกคอนี่เสือมันผิดทางคน
โอเคครับเห็ดอะไรพี่เห็ดไข่ห่านใช่ไหมพี่
บอกแล้วว่าป่านี้มีไข่ห่าน
โอ้โห เบลเลอร์เลยนะครับ
บอก
สวยมากเนี่ยมันมีตัวกินด้วยเนี่ย
เจอแล้ว
กิ้งกือเมื่อกี้
สวยเลยเห็ดไข่ห่าน
นี่นะครับเห็ดไข่ห่านนะครับ
ป่านี้มันจะมีเห็ดไข่ห่าน
เป็นไข่เลยนะครับ
สวยมาก
ทางค่อนข้างชันนะครับ นี่ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ
โอ้ ไม่ไหวเดินรอบกลับดีกว่า
อันนี้วายไปแล้ว นี่กิ้งกือกิน เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย
ท่านนายพราน <laughs>
เหนื่อย
สุดยอดมากครับวันนี้
หอบเลย เดินขึ้นเขาก็หอบ
นายพรานเราหมานมากเลยครับถือเต็มเลยนะครับขวดน้ำเปล่านะครับ
โอ้ยหอบ
หอบ นะครับมันเป็นเนินครับเนินสูงนะครับ เลยต้องใช้แรงกันหน่อย
ไม่ไหวขึ้นไปอีกไม่ไหวเดินรอบเดินกลับ ไม่ไหวนะ
อย่าเล่นไป 6-7 โลแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ามี7 โลขึ้นอ่ะ แล้วเดินมาก็เนี่ย นี่ลงเนินแล้วนะครับ
เดินขึ้นไม่ไหว ถ้ามันออกมันก็คือว่า
เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาดูกันอีกนะครับ
อะไรเนี่ยแค่อนุบาลเขา
อ๋อ อนุบาลโถถัง
เอานี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ไง นู่นไงดอกนั่นเนาะ
โอ้เต็มเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บกัน เราเจอกันอีกแล้วนะครับ1 กิโลเจอ1 ดอกนะครับ
เห็ดไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลืองนะครับ
แต่ว่ามันโรยแล้ว
บานแล้วนะครับ
แต่ก็เอาได้อยู่นะนู่นอีกหมู่หนึ่ง
โรยแล้วนะครับ
เนาะ
นู่น นะครับ
เห็ดไข่ห่านแต่ว่ามันโรยแล้วอะ
มันโรยแล้วนะครับแต่เอาได้อยู่ใช่ไหมครับ
เอาได้อยู่10 โล10 โลนี่โอ้โห
วันนี้นี่ผมว่าก็ เกือบ10 โลแล้วแหละพี่เราเดินกันเนี่ย ทั้งขึ้นเขาทั้งลงห้วย อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้
นี่ไงมาม่าอู้น่ารักมากเนี่ยมาม่าที่
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย
เนี่ย
น้ำภาษาอะไรกับหัวใจ
ดอก นี่
ได้แล้วนะครับ
น่ารักว่ะ เห็ดมันออกอย่างเงี้ยมันทำไมไม่ออกเป็นหมู่เนาะ
น่ารักมุ้งมิ้ง
มันจะออกเป็นแถวดอกเรียงเป็นไข่แถวเนี่ย เห็ดมันออกอยู่แต่มันออกน้อยมากเลย มันออกทุกวันอ่ะวันละดอกสองดอกคนมาเก็บก็ได้ทุกวันอ่ะได้พอได้แกงอ่ะเนาะ
<laughs>
ที่ประมาณนั้นอ่ะ
แต่ก็ คุ้มค่าอยู่ครับกับการเดินเดินแล้วเราเจอ
อะไรก็ขาวอ่ะ ใช่ไหม ใช่เห็ดไหมเห็ดมันไหนจะได้เห็ดเลย
นี่ใช่ไหมพี่ หอย
ฮะ
หอย <laughs> ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับ ภาษาอะไรกับหัวใจ นี่นะครับตอนแรกเดินกันแบบฉับๆนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มอืดกันแล้วนะครับ หลังจาก
ตอนนี้ มันจะเกี่ยวขากันล้มแล้ว
สองชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ยนะ หลังจาก2 ชั่วโมงผ่านไปนะครับชั่วโมงแรกนี่ขึงขังครับแย่งกันเดินนะครับ พอเข้าชั่วโมงที่2นะครับ จะเข้าสู่ชั่วโมงที่3เริ่มอืดกันแล้วนะครับ ขาเริ่มพันกันแล้ว แต่โซนนี้ดีอย่างครับเพราะว่า เป็นป่าโล่งครับเดินไม่ยากนะครับ แต่จะมีเนินขึ้นเยอะนะครับ เหนื่อยตรงขึ้นเนินนี่แหละครับ
ดูดิ นี่ก็บานแล้วนี่ไง
นี่ บานแล้ว
อันนี้ก็เห็ดไข่ห่านนั่นน่ะบานอยู่เลย
โอ้บานมาแล้ว ถ้าเกิดตอนแรกนี่ตื่นเต้นเนี่ยเอาวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้อันนี้รู้สึกว่าได้หลายดอกแล้วดอกบานเนี่ย
ทางดูง่ายๆเราก็ไม่เดินนะเราเดินนู่น
<laughs> ทางเดินดีๆก็ไม่เดิน <laughs> อันไหนที่ลำบากเนี่ยเดินจังเลยนะพี่ นี่นะครับพานเรานะครับ ลูกศิษย์ละพินไพวันนะครับ
ชอบมีปกติชอบมีเห็ดไปหา
พบวัวป่านะครับเป็นฝูงใหญ่เลยนะครับ <laughs> โอ้เยอะมากนะครับน่าจะประมาณเกือบโอ้มีน่าจะ50ตัวได้นะครับฝูงใหญ่มากนะครับ เป็นวัวป่านะครับ <laughs> มันอยู่ในป่า
ก็อยู่ในป่า
นี่นะครับ สัมภาษณ์ท่าน นายพรานก่อนครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
โอ้เหนื่อยมากเลย เดินมาเป็น10 โลแล้วมั้ง
นี่ครับได้เป็น10 โลเลยนะครับ
โคตรอายเลยอะ
เดินได้เป็น10 โลนะครับ ไม่ใช่เห็ดเป็น10 โลนะครับ สภาพแต่ละคนนะครับตอนนี้ เหนื่อยมากนะครับแต่สนุกนะครับ ตรงนี้จะเป็นป่าโป่งนะครับผม เป็นป่าโป่งไม่เหมือนกับป่าแรกที่เราไปนะครับป่าแรกที่เราไปจะเป็นป่าแบบค่อนข้าง ทึบหน่อยนะครับอันนั้นก็จะเดินแบบลำบากหน่อยอันนี้เดินสบายนะครับแต่ว่า เป็นเนินเยอะมากนะครับ เหนื่อยตรงขึ้นเนินเนี่ยแหละครับเฉพาะป่านี้ก็ประมาณตีสักประมาณ3 โลกว่าๆได้นะครับที่เราเดินกันนะครับเหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวคืนนี้เรา ไปล่าเห็ดกันอีกนะครับ